สวัสดีเจ้า วันนี้สมศรีก็จะมาลาบหมูเนาะลาบซุกนะ ลาบคุณสามีไม่ได้ลาบเมิดละ คุณสามีก็คือตัวเก่ามา <laughs> สมศรีก็จะใส่หอมแดงแล้วก็หอมแขกนี่นะแล้วก็หอมป้อมอันนะ สองอย่าง ต้มน้ำว่าจะลวกอัน จะลวกหมูสับเออมีบากมีข้าวคั่ว จำเป็นคั่วเข้าแหมสมศรี ไปบ้านไปเมืองไทยมาเนาะลืมว่าจะเอาข้าวคั่วลูกบ้านมา ลืม มันได้เปิดว่าจะมันดีนะว่าเนี่ยว่าจะไปซื้อกระดูกหมูมาแกงข้าวคั่วก็ไม่ได้ซื้อกัน พอดีเนี่ยลาบหมูของสามีเอออันนี้วิธีปั่นข้าวคั่วของสมศรีเจ้า นี่สมศรีใจอันเนี้ยตัวอันเนี้ยปั่นแล้วก็เอาผ้าปิดตัดปากมันมันจะไม่กระเด็นไปไหนเลยแหลกดีขนาด หมุนสามสี่กรัม เรียบร้อย น่ะอยากกินหยังก็ต้องย่าเอาคนเดียวนะข้าวคั่วมีก็จำเป็นย่าแหม มีบักอีสมศรี จะให้มันคุณสามีเปิ้นหิวข้าว ห่ออันอันอย่างก็ได้ก็เหล่าไปได้กินสักกำแม่ยายกินหมด <laughs> แม่ยายหิวข้าวไปเปิดอ่าน คุณสามีทำงานอยู่ คุณแม่ยายไปเปิดตู้เย็น ไปปากับข้าว กินก่อนเลยค่ะ <laughs> แม่ยายกินเชียงเชียงมดนางก็เลยมากินข้าวบ้าน มาถึงก็หิวข้าวอีสมศรีก็เออ นี่สมศรีก็เอาหมูเข้าไปลนอะไรเป็นห้องเนี่ยไปลวนกันเนาะ ลวนกันน้ำเปล่านิดนึงลวนให้มันสุกเลยเจ้า เสร็จแล้วก็ใส่ชูรสสูตรไฟสูตรมันเนาะอย่างสมศรีว่าแหละ ใส่รสดีนิดนึง แล้วก็ใส่พริกใส่หน้ากำได้ได้จะเผ็ดเปิดน้ำอ่ะ ใส่น้ำใส่น้ำหนาวเจ้า สูตรไฟสูตรมันนี่สูตรสมศรีเอาแบบง่ายๆสไตล์สมศรีนี่แหละใส่น้ำปลาเหียน้อย ใส่หอมป้อมกับหอมแขก อันนี้ข้าวคั่วตีสมศรี ตีสมศรี ปั่นตะกี้เนาะเอาใส่ลงไปเลยเจ้า แค่นี้ก็เสร็จแล้ว อันในถ้วยนั้นของสามี ในหม้อนะของสมศรีจะใส่พริกต่อ
ลาบหมู อันนี้ของสมศรีอันนั้นของคุณสามี อันนี้ของลูกๆ <laughs> มาเอาเลย come up มา come And then you stand there. หมาจะกิน คนจะกิน ตายให้แต่ ดู สิ
Tastes very good.
อร่อยเหรอ
Mm.
Long time not eat.
Mm. But this had more chili than you do normal.
Yeah, I put more because I feel nothing.
Mm. No, but I think nice. Much more.
มากันดิป้อน
Tastes much better.
ฮะ
Tastes much better when you put chili inside.
โอเคอยู่ไรเหรอ
Yeah.
โอเค อร่อย อร่อยอ่ะลูกอ่ะ
อร่อย
โปเซไว้ you not speak Thai. หนังสือ ภาษาไทย
Because I not I not study. อืม
You forget now.
หนึ่งสองสามสี่โฮฮา
<laughs> Long time. How long time now? Many months now.
จะให้ผมสอนภาษาไทย
People want you to learn Thai language.
อืม yes.
Pizza first get after
ผมจะสอนภาษาไทย
เข้าก่อน
ให้เอา
ไปโรงเรียนเหมือนกันนะ ไปโรงเรียนภาษาอ่ะภาษาไทย เมียมไปเรียนผัวไปเรียนแตน <laughs> ตอนก่อนโควิดพอโควิดมา ได้ไปเลยครูเอาสตางค์คืนเหียไปเรียนโรงเรียนไทยนะครูเอาสตางค์คืนเหียโควิดมาบ่เริ่มได้ไป Corona come and then you not go school anymore.
Well, yeah.
เมียมีเวลาไปเรียน คุณสามีไปแตนเรียนภาษาไทยเอาลูกอ่ะเอาไปแม่หิวข้าวไปกับแม่กินข้าวกับหมูกินข้าวกับลาบหมูนะสองคนผัวเมียปนเปปนเปไปเลยเอากินแบบง่ายๆลูกทุ่งนี่แหละอีสมศรีนะอร่อยใช่ไหม
Mm.
แม่หิวข้าวหมูแม่ไม่ได้กินข้าวมันแต่มันเนี่ยมึงจะเกิดไม่แต่อะ Have to be careful นะลูกลูกอ่ะเทวดาหนังบนขอถ้วย <laughs> Too much this เหรอ
Mm.
You enough food ไหมชัวร์
Yep.
ข้าวนักเหรอกับข้าวอ่ะแม่ไม่ได้กินข้าวไงอ่ะ กินข้าวก็ได้กินดีสมศรี ลูกๆซ้ายขวาเลยนั่งอยู่บนโซฟาเป็นตัว อะลูกอะ
คนก็ใครหันสมศรีมากินข้าวกับผัว พอสมศรีมากินข้าวกับผัวสมศรีก็จะได้กินดีเห็นว่า <laughs> ผัวบ่อิ่มอะอีสมศรียังได้กินอย่างกำเตี้ย <laughs> หมาสองตัว ไหนจะหมาไหนจะคนกันนี่แหละ เวลามากินข้าวกับคุณสามีก็จะเป็นเจ๊ยะ สมศรีก็จะฮือฟอ <laughs> คลิปนี้ก็จบแค่นี้แหละ ขอบคุณทุกคนเจ้าที่ติดตาม กรุณากดไลค์กดแชร์ให้สมศรีจิมเนอร์ขอบคุณเจ้าไปกินข้าวก่อน <laughs>